คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ห้าขวบนะครับ ถ้าถ้าให้เลือกได้นะครับ เวลาถ้าลูกไม่สบายนะครับ ผมว่าทุกคนนะครับก็คงอยากจะให้ลูกเนี่ย ไปรักษาโรงพยาบาลของเอกชนนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าน่าจะได้รับความสะดวกสบายนะครับ และทั้ง ทั้งตัวของลูกเอง ทั้งตัวของพ่อแม่ที่ไปคอยเฝ้านะครับ ก็จะได้มีความสะดวกสบาย มากกว่าโรงพยาบาลของของรัฐบาลนะครับ บางที โรงพยาบาลของรัฐบาลในห้องพิเศษไม่ว่างนะครับ ก็ต้องไปรักษารวมกันเยอะๆเนี่ย บางทีก็ คนที่ไปเฝ้าไข้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณคุณตาคุณยายเนี่ยก็อาจจะได้รับความลำบากในการไปดูแลนะครับ หลายคนก็เลยทำประกันสุขภาพนะครับให้ให้ลูกนะครับ วันนี้พูดถึงประกันของเด็กผู้หญิงนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้าขวบเนี่ยเป็นแบบประกันแบบเหมาจ่ายนะครับ ปีละหนึ่งล้านบาทนะปีละหนึ่งล้านบาทเนี่ยจ่ายเบี้ย จ่ายเบี้ยประกันนะครับ ปีละ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เบี้ยประกัน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทเนี่ยของบริษัท เอ เอ นะครับ แผนนี้นะครับมีค่า deduct นะครับ มีค่า deduct ก็คือค่า ค่าส่วนแรกนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกนี่ หนึ่งหมื่น บาทต่อปีนะหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า ถ้ามีการรักษาปีนั้นถ้ามีการรักษาครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเสียค่าส่วนส่วนต่างนี่ หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นนะครับในปีนั้นไม่ว่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างอีกเลย นั่นหมายความว่าปีหนึ่งเนี่ยเสียค่าส่วนต่างเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท แต่เราได้รับ มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ ปีละหนึ่งล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจว่าเวลาเราไปรักษาเนี่ยเราก็อาจจะเตรียมเงินครั้งแรกเนี่ยหนึ่งหมื่น บาท ครั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะได้ไม่ต้องเสียแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนประกันของบริษัท เอ เอ นะครับ ที่เปิดขายให้กับเด็กแรกเกิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ ที่มีความกังวลนะครับ ไม่อยากจะ เตรียมเงินของตัวเองนะครับ เราเพียงแค่จ่ายเบี้ยประกันหลัก หมื่นนะครับ แต่เราได้ความคุ้มครอง มีความคุ้มครองให้ลูกไว้หนึ่งล้านบาทเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ